โอเคก็กราบสวัสดีกันด้วยนะทุกคนครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม ONE PUNCH MAN The Strongest ในเซิร์ฟเวอร์ไทย 633 นะบอมนะ <sighs> วันนี้นะ <laughs> เอาจริงๆนะผมก็ยัง <sighs> ความรู้สึกก้ำกึ่มใช้คำนี้แล้วกันนะผมนะ ผมพยายาม อดใจตัวเองนะผมนะว่า เราเนี่ยจะไม่สมยุงนะผมนะ เพราะว่า ถ้าสมยุงเนี่ยเราก็จะไม่ได้ทางด้านของเด็ก UR เข้าใจไหมทุกคน แต่ว่าวันนี้นะครับผมนะ จิตใจผมอ่ะ มันเริ่มไม่ไหวแล้วทุกคนนะ คือแบบ <laughs> ใจผมมันอยากได้ยุงเข้ามาในเตี้ยครับนะ คือผมเนี่ยพยายามใช้ยุงตัวเนี้ยในการแบกนะผมนะเนี่ยในการแบกตี้ตัวเองนะผมนะ หรือแบกทีมนั่นแหละ แต่ว่า <sighs> มันยังไม่ใหญ่พอนะ เราอยากได้สิ่งที่มันเขาเรียกว่าใหญ่ๆ เบิ่มๆนะครับผมนะ <laughs> เหี้ยเขาพูดกูโคตรเหี้ยเลย นะครับ นะ แต่แบบสิ่งที่มันมาขวางความสุขของผมอะ่ะ มันคือไอเชี่ยนี่นะครับผมนะ ถ้าไม่มีไอเชี่ยเนี่ย ผมต้องทนโดนตืบโดนกระสอบทรายเนี่ยนะ เป็นระยะเวลา 7-8 เดือนทุกคน เพราะฉะนั้นผมต้องอดทนนะครับผม เพราะมันมีไอ้เชี่ยเนี่ย มันบอกว่าพี่ชายอย่าทิ้งผมไปนะพี่ชาย พี่ชายรอผมก่อนนะ ให้ผมอยู่ในที่พี่ชายก่อน ส่วนยุงอ่ะ เดี๋ยวพี่ชายอ่ะ เอายุงร่างแดงไปก่อนนะพี่นะ เดี๋ยวค่อยเอายุง ร่าง UR นะพี่ชายนะ คือแบบไอ้ที่เด็กกระโปรงที่แม่งพยายามพูดกับกูอย่างนี้ทุกวันทุกวันจนกูประสาทกูเนี่ย แม่งจะแดกอยู่แล้วนะทุกคนนะ แต่ก็เอาเถอะเอาเถอะเราก็ยังมีความอดทนได้อยู่ทุกคนนะ แต่ถ้าวันไหนที่กูหมดความอดทนเนี่ยนะ กูจะไม่เอามึงเข้าใจไหม นะ ผมทนไม่ไหวแล้ว ผมอยากได้มากเลยผมนะ ยุง UR นะผมนะ แต่เราก็ต้องทนอยู่ดีผมเอาละแต่ช่างมาเถอะนั่นไม่ใช่ประเด็นสำคัญ วันนี้เราจะมาอัปเดตพลังของผมแล้วกันนะผมแล้วก็ของผมซื้อเรียบร้อยแล้วนะผมนะ ผมซื้อเป็นทางด้านของอาวุธนะผมนะ ไม่ใช่ซื้อเดี๋ยวแลกเปลี่ยนนะผม ซึ่งในอาวุธ ในของเนี่ยมันจะมีเป็นอาวุธเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นความเร็วนะผมนะ ซึ่งผมขาดของความเร็วอยู่พอดี ผมก็เลยได้เป็นเจ้าหนี้แทนนะผมนะ นี่ เดี๋ยวผมก็น่าจะต้องเอาอีกนะผมนะ เพราะว่า สิ่งที่เป็นความเร็วเนี่ยผมต้องการจริงๆครับผม เพราะว่าถ้าเราไม่ได้เปิดก่อนเนี่ย เราจะเสียเปรียบแน่นอนครับผม เปิดก่อนได้เปรียบ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่เสียเปรียบนะผมนะ ก็ต้อง เก็บกันต่อไปนะผมนะอ่ะเรามาดูอันดับกันดีกว่า ตอนนี้เราอยู่อันดับที่เท่าไหร่ผมตอนนี้เราขึ้นมาพอสมควรแล้วผมนะ อยู่ที่ 376ครับผม มีน้องคนนึงเขาบอกแล้ว โอ้ยพี่ โอ้ยไอดีผีเหม่งพังและไอดีผีเหม่งโอ้ยอันดับสูงเยอะแยะ น้อง น้องทำเหมือนพี่ ใช้คำนี้กันทำเหมือนพี่ในวันแรก เล่นให้เหมือนพี่ ได้ตัวให้เหมือนพี่ แล้วน้องจะรู้ว่าการที่พี่เล่นสายฟรีเนี่ยมันยากลำบากแค่ไหน ถ้าน้องได้ตัวดีๆ น้องภูมิใจไว้ว่าผมมีตัวดีๆว่ะโหแม่งผมแม่งพลังแม่งไปนำของโคตรดี แล้วดูตัวพี่เนี่ยตัวของมันไม่ค่อยดีนะครับ ดูนะ นี่ดูนะ ทาสเมกิปั้นแล้วตรงนี้ยังไม่สุดยังไม่สุดยังไม่สุดอะไรสักทีหนึ่งครับผมนะ ตรงนี้เนี่ยเห็นไหมเนี่ยแฟดเนี่ยไม่ใช่แฟดพูดผิดไอ้เหี้ยมึนอีกแล้วโซนิกก็ผมโซนิกก็ยังไม่ได้อัพอะไรเลยนะผมปู่บอมก็ยังไม่ได้ทำเพราะว่าเราจะเอาเด็กถูกไหมแล้วก็ไม่ต้องพูดถึงยุงแดงครับผมยุงแดงคุณดูครับ ผมใส่อะไรคุณดูครับเนี่ยเห็นไหมเขียวๆเนี่ยผมใส่ในห้องแลบไม่ห้องแลบอะไรเดี๋ยวผมให้ดูนี่ดูยุงผมยังใส่ในห้องแลบอยู่เลย ซึ่งถ้าใส่ในห้องแลบอะพลังมันจะต่างกว่าตัวอื่นนะผมพลังมันจะน้อยนะผมนี่เห็นไหมผมยังใส่ห้องแลบอยู่เลยนะครับ ผมไม่ได้ปั้นสุดนะครับนะ แล้วก็ ของนะผมนะ ของสีทองแทบไม่มีเลยผมมีแค่2ชิ้นนะผมนะหลังจากนั้นก็เป็นของเกลือๆนะผมเห็นไหม แล้วก็ตัวเนี่ยอย่างเช่นเนี่ย เจนอสผมก็ไม่ได้ปั้นสุดเพราะว่ามันไม่จำเป็นอีกอย่างตัวเนี้ยผมไม่ได้เล่นยาวอยู่แล้ว ผมเอามาเคลียร์ quest นะซอมบี้ไอไม่ใช่ซอมบี้แมนไอ บ็อกซีนแมนบ็อกซีนแมนผมก็ไม่ได้ปั้นนะผมนะ ผมแค่เอา passive โง่ๆมันเฉยๆ พอเรามีเด็กเนี่ยเราก็ ตัววัคซีนเนี่ยมันก็จะตายยากขึ้นนะทุกคนนะ เพราะฉะนั้นผมก็เลยปั้นแค่นิดเดียวพอนะผมไม่จำเป็นต้องปั้นเยอะ เดี๋ยวพอมันมีโจซีขึ้นมาแล้วเราดันไปปั้นอะไรนะวัคซีนแมนโอ้ยเปลืองผมของเปลืองนะ ผมก็เลยไม่ปั้นนะผมรอนะโจซีดีกว่านะผมนะ เดี๋ยวมันก็เป็นตัวที่ดีกว่านะผมนี่ยังไม่ได้พูดถึงตัวละครที่ผมเก็บเอาไว้อีก2ตัวนะ เนี่ยฟีนิกแมนนะผมนะ แล้วก็เป็น อันนี้ครับผมยุงนะผมนะUR ที่ผมเก็บเอาไว้ อันนี้ยังไม่ได้เปิดนะ แล้วประเด็นก็คือก่อนที่คุณจะขิงผมอ่ะ คุณมียุงหรือเปล่า แค่นั้นแหละ หวานใจหนุ่มๆทั้งหลายอ่ะยุงอ่ะ น้องมีหรือเปล่า ถ้าน้องไม่มีไม่ต้องพูดนะ ถ้าในเซิร์ฟใหม่อย่างเช่นเซิร์ฟ633เนี่ยถือว่าเซิร์ฟใหม่นะทุกคนนะ ในเซิร์ฟเนี้ย ถ้าคุณไม่มีไม่ต้องพูดนะครับนะ คุณไม่มีก็ไม่ต้องพูด แถมผมไม่โดนการันตีด้วยผมโดนแค่80ใบ ผมทันเด็ก UR ด้วยประเด็นอ่ะไม่อยากจะโม้ ส่วนราชาเจริญใครจะเอาวันแรกก็เอาไปสิ ผมมีอยู่3 ID ผมต้องเล่น ID หลักก็619เซิร์ฟไทย ID รอง633 แล้วก็มี ID ตัวตึงอย่างเช่นเซิร์ฟเวอร์จีน711 อีก โอ้ทำไมผมต้องซีเรียสด้วยครับ ผมต้องซีเรียสด้วยหรออยากขี้โม้ก็ขี้โม้ไปเลย เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าพี่แม่แคร์ยังไงล่ะน้อง เพราะว่าพี่เนี่ยมียุง UR ยังไงล่ะจ๊ะน้อง เขาเลือกฉัน เขาไม่ได้เลือกนายวะไอ้เหี้ยนะ มึงไม่มี ไม่ต้องมาซาเลยค่ะมึงไม่มีนะจ๊ะ รอให้มีก่อนค่อยมาขิงกับพี่เนาะโอ้ เอ้ยลืมไปอ่ะนะยุงมันไม่เอากลับมาแล้วด้วยสิเอ๊ถ้าจำไม่ผิด support หน้าก็ไม่มีนะอีกนานถ้าจำไม่ผิดวงโลชสตาร์ก็ไม่มีนะในเซิร์ฟจีนอ่ะอุ้ย อุ้ย เราพูดแทงใจดำไปปะวะ อุ้ย อุ้ย อุ้ยไม่เอาดีกว่าไม่พูดดีกว่า เดี๋ยวเขาจะร้องไห้อ่ะเขาไม่มีสาวอยู่ในเตี้ย <laughs> อะไรนะ ฟุ <laughs> ฟุอ่ะ พอดีว่ายุงมันไม่กลับมาแล้วอ่ะนะฟุก็ เดี๋ยวก็เอา return ก็ได้อ่ะอุ้ย อุ้ยพูดไม่ได้ ตบปากตัวเองก่อนโอ้พูดไม่ได้เราปากเสียไม่ได้พอดีว่า เรามียุงแดงอ่ะทุย เรามียุงยูอาร์อยู่แล้วอ่ะนะก็แบบ อมไว้ก่อนแล้วกันอมเปรี้ยวไว้กินหวานนะผมนะส่วนน้องๆก็อมขี้ไปก่อนแล้วกันนะแล้วใครที่แช่งกูนะว่าโอ้ยขอให้ผีดวงเกลือโดนการันตี จำคำกูไว้นะถ้ากูโดนอ่ะมึงก็โดนเหมือนกันเพราะฉะนั้นมึงให้กูโชคดีมึงจะได้โชคดีจำคำกูไว้เข้าใจนะ โอเคนะผมนะดูทรงน่าจะไม่มีอะไรให้ดูแล้วผมนะก็มีแค่อันดับนะผมนะอันดับก็ให้ดูไปแล้วตัวละครก็ให้ดูไปแล้วขี่โมก็ขี่โมไปแล้วก็ไม่มีอะไรให้เราได้พูดอีกแล้วนะผมนะตัวละครก็มีประมาณนี้นะผมไม่ได้อัปเกรดอัปเดตอะไรทั้งสิ้นนะผมมีนิดเดียวนะผมนะแต่ไม่เป็นไรนะผมวันนี้เราก็จะมา เล่นกับน้องๆผมนะด้วยการเล่นกับน้องๆ FC นะผมเดี๋ยวผมขอจัดทีมก่อนนะผมนะ เดี๋ยวผมจัดทีมก่อนเลยนะครับผมนะ อันไหนๆก็มาแล้วก็ขอเล่นสักเกมหนึ่งละกันนะผมนะโอเค เราไปดูกันว่าตอนนี้แต่ละตัวเนี่ยมันโหดขนาดไหนแล้วผมนะอ้าวความจริงจัดในนี้ก็ได้นี่หว่าอะไรของกูเนี่ย ยุงแดงเนี่ยเอาจริงผมอยากใส่นะแต่ว่าถ้าใส่แล้วมันโดนแฟดอยู่ดีผมว่าผมใส่เป็นโมเมนไรเดอร์ดีกว่าโมเมนไรเดอร์เนี่ยผมอัพอันนี้อย่างวะแป๊บนึงผมขอดูก่อนนะ โมเมนไรเดอร์โมเมนไรเดอร์ผมขอดูก่อน อันนี้อัพได้อีกเหรออัพไปก่อน อ๋ออัพไม่ได้เหรอนึกว่าอัพได้อย่างเนี้ย โมเมนไรเดอร์ผมใส่ของเป็นอะไรอ่ะ อ๋อของป้องกัน ขอดูก่อนนะ speed มีแค่นี้เองเหรอ speed ไม่มีอะไรอย่างอื่น แล้วก็ผมขอดูก่อนนะแป๊บนึงนะ <coughs> ผมจะไป PP นะผมนะ เหมือนว่าจะไม่มีอะไรแฮะ แค่ใส่ตัวนี้แล้วกันอ่ะ ประมาณนี้นะครับผมนะน่าจะไม่มีของอะไรให้ผมใส่แล้วเอ๊ตรงนี้มี damage ปะวะเดี๋ยวขอดูก่อน โมเมนไรเดอร์เนี่ยมันจะ buff speed แล้วก็ damage ตาม damage ของโมเมนไรเดอร์ทุกคนนะก็ถ้าคุณอยากให้โมเมนไรเดอร์ของเราเนี่ย buff ตัวของ ฮีโร่เนี่ยแรงขึ้นนะผมนะก็ใส่ damage กับ speed นะผมนะให้กับเพื่อนให้กับโมเมนไรเดอร์แล้วมันพอ buff speed ให้เพื่อนมันจะแรงขึ้นนะผมนะ โอเคเราไปดวลกับใครดีผมพลังลบเท่าๆกันนะผมจะลองหาดูเนาะ อันนี้มีฟีนิกซ์มาเฝ้าบ้านแมนโอ้สายฟรี10 ล้านเลยเหรอ10 ล้านเปอร์เซ็นต์เลยอะขี้โม่ไอ้เหี้ยนะครับ คนนี้ ตัวไม่ค่อยดีเท่าไหร่แฮะ คนนี้ ผมขอดูก่อนมีใครตีผมไหมไม่มีเลยเหรอ คนนี้น้อยสุดแต่มีหมาเฝ้าบ้านเขาน่าจะบล็อกผมตัวนี้มีฟีนิกซ์แมน วัดดวงกันดีกว่าผมมาเผื่อได้ผมมา เรามาตีกันดีกว่าผมนะลองดูนะผมว่าเราเนี่ยจะสู้เขาได้หรือเปล่านะผมโอเคมาปุ๊บนะผมโซนิกผมปาดก่อนเลยครับผมนะบับ บับบับไปแล้วหนึ่งทีครับผมต่อไปโมเมนต์ไรเดอร์อายไปเลยครับผมนะแต่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยปาดไปแล้วผมเขาโซนิกกับผมไปแล้วนะผมฟีนิกซ์แมนนะผมฟับชุบชุบ โอ้โหฟีนิกซ์ผมแตกเลยนะผมนะบับเขาให้โอ้โห แรงขนาดนี้นะผมนะแรงไปไหนก่อน บับบับนะผมนะ แล้วก็บับ แล้วก็โป๊ะโอ้โหเรียบร้อยแตกแบบตึงๆยังไงก็ผมจังหวะนี้แตกอีกโป๊ะโอ้โหแตกอีกโอ้โหมึงไม่ได้ช่วยอะไรเลยฟีนิกซ์เอ้ยเฮีย บับอีกก็ผมบับอีก โอเคครับผมฟีนิกซ์ยังไงครับโอ้โหฟีนิกซ์จะฉกไปแล้วผมเรียบร้อยฉกไปแล้วบับก็ให้ฮือ เรียบร้อยโซนิกกูเอ้ยไม่ใช่เดียวทัศมิกิกู ไม่เป็นไรครับเราก็ยังเปิดได้อยู่บับก็ให้ ยังไงครับ ผมว่ามันฉกผมนานเลยจนกว่าจะถึงตัวอื่นตายนะผมนะ ไม่เป็นไรครับผมก็ปล่อยให้เขาฉกไปนะผมนะโอเคครับผม โอ้ฉกไปแล้วเฮือ อันนี้ผมสามารถใส่ทีมลงล่างได้ผมแต่ผมไม่ได้ใส่นะครับ โอเคครับผมไปต่อครับผมเรียบร้อยครับ เอาเลยเว้ยเอาเลยเว้ย เอาจริงโมเมนไรเดอร์ผมนี่มันยังไม่สุดด้วยแหละเดี๋ยวต้องรอให้โมเมนไรเดอร์ผมสุดก่อนนะผมนะ โอเคมาปล่อยให้เขาชกไปก่อนนะผมเรามาดูกันตรงท้ายเกมดีกว่าว่าเราเนี่ยจะไหวหรือเปล่านะผมนะ ปล่อยเขาชกไปครับผม เพราะว่าโซนิกผมยังเอ้ยไม่ใช่ดิไอฟินิกผมยังไม่มีเลยนะผมนะ บับไปบับไปครับผม ปาดก็ผมโอเคปล่อยเขาปาดไปฮะ ฉกต่อครับผมฉกอยู่ตัวเดียวฉกไปเลยครับผมฉกไปเลยฮะฉกไปเลย <laughs> ไอ้เหี้ยฉกจนเกมแม่ง turn ที่5เลย <laughs> ไอ้เหี้ยแม่ง turn ที่5เลยอ่ะไอ้เหี้ยกูแทบไม่ได้เล่นเลยสัตว์โอ้โหฝั่งข้ามแม่งโคตรเกรียนอ่ะกูโดนเกรียน <laughs> ผมบอกแล้วเนี่ยครับผมถ้าใครมีฟีนิกซ์นะผมนะผมแนะนำให้เปิดก่อนนะผมนะเป็นอันดีที่สุดนะผมนะจะได้ฉกตัวสำคัญนะผมนะเห็นไหม ผมถึงบอกว่าตัวมันค่อนข้างที่จะดีตรงนี้ผมนะ บับโบบับโอ้ยเรียบร้อย วันนี้จะชนะไหมฉกไม่หยุดเลยโอ้โห เฮ้ยเขานี่แม่งแก้ทางผมแล้วเนี่ยโอ้โห เรียบร้อยนะครับผมโดนแก้ทางนะครับผมนะโอ้โห my god กูโดนเกียนนะครับโอ้กูโดนเกียนเฮียล่าสุดกูโดนเกียนแล้วนะครับ การฉกเนี่ยเป็นการฉกที่งดงามจริงๆงั้นเราต้องแก้ทางก่อนเราต้องคำนวณก่อนว่าตัวเนี่ยเราควรจะใส่เป็นตัวอะไรดีที่รู้คือโมเมนไรเดอร์ผมไม่ได้ละโมเมนไรเดอร์ไอทำอะไรไม่ได้เลยครับผมเพราะฉะนั้น ผมน่าจะวางแบบนี้นะผมนะผมคิดแบบแปลนไว้แล้วนะผมนะถ้ามันฉกเนี่ยคือมันฉกตัวสำคัญผมใช่ไหม งั้นผมวางแบบนี้ ถ้าผมวางแบบนี้เนี่ยมีโอกาสที่ผมจะโดนสวนแต่ไม่เป็นไรครับเราคิดว่าน่าจะมีโอกาสมากกว่าครับผมเอ๊ะ หรือว่าเรา คิดตื้นไปวะ ผมอยากลองทุกคนจะคิดเหมือนผมไหม ทุกคนคิดกำลังถามอยู่คิดอะไรเหรอพี่ ทุกคนคิดเหมือนผมไหม เรามาดูกันดีกว่า แล้วผมยอมเสียเพชรนะผมนะเพราะผมจะแก้มือนะผมนะเพราะฉะนั้นลองดูซิว่าการที่ผมทำอย่างนี้เนี่ยมันคุ้มค่าหรือเปล่านะผมนะ ดูซิว่าผมทำแบบนี้เนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นนะผมนะ บับก็ให้หนึ่งทีครับผม โป๊ะครับผมเรียบร้อยครับผมเรียบร้อย ผมแตกไปแล้ว ว่าช้าบับ บอกเลยว่าไม่มีลูกไฟเล่นฮะ <laughs> แม่งไม่ได้ช่วยอะไรผมเลยลูกไฟไม่มีนะผมนะเรียบร้อยทัศมกีเรียบร้อย โดนตบอีก โดนตบอีกยังไงครับ เรียบร้อยตอนนี้คือลูกไฟเราไม่มีอะไรเลยผมนะทำอะไรไม่ได้อีกแล้วนะผมนะ ผมตอนแรกผมกะว่าผมจะลองสะท้อน damage ดูแต่ว่ามันก็ลืมไปลูกไฟไม่มีนะผมเราก็แพ้อยู่ดีนะผมนะ โอ้โหแล้วจะขิงเขาสภาพก็โดนขิงติงไม่เป็นไรไม่เป็นไร แพ้คือแพ้ผมยอมรับ ผมไม่เหมือนคนบางประเภทที่แบบว่าทำช่องใน YouTube แล้วเอาแต่ ฉากตึงๆนะผมนะผมไม่เอาแบบนั้นผมถ้าแพ้ก็คือแพ้ผมยอมรับซะนะ นะครับผมนะเรามีน้ำใจนักกีฬามากพอนะผมนะเราไม่เอาเปรียบคนอื่นนะผมเราเล่นสายฟรีเราเล่นชิวๆเราไม่ได้เครียดแค้นใครทั้งนั้นเพราะฉะนั้นใครที่จะเล่นอะไรเนี่ย ก็เล่นเพื่อความสนุกละกันนะผมนะไม่ต้องซีเรียสเนาะ อันนี้ผมลองแก้ทางแล้วก็ผมลองดูแล้วมันไม่ได้จริง อันนี้เขาเก่งจริงๆครับผมนะเขาฉลาดมากที่เขาเนี่ยเอาฟีนิกซ์เนี่ยไว้ข้างหน้านะผมนะเดิมทีเนี่ยฟีนิกซ์ควรจะไว้ข้างหลังนะผมนะเอามากันนะผมนะแต่ว่าเขาน่าจะมีเหตุผลของเขาอาจจะเป็นเพราะว่ากลัวว่าฟีนิกซ์จะตายนะผมนะ เขาก็เลยเลือกที่จะไว้ข้างหน้า แล้วก็เอาไปฉกตัวสำคัญนะผมอย่างที่ผมพูดตลอดนะผมนะว่าการวางกลยุทธ์เนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากๆเลยนะผมนะโอเคก็หวังว่าทุกคนจะอิ่มปากอิ่มคออิ่มตรีนกันทั้งหลายนะผมนะ <coughs> ถึงกูจะแพ้นะแต่มึงก็ไม่มียุงแดงอยู่ดีทุยมึงก็ไม่มียุงยูอาอยู่ดี <laughs> ว้ายโอ้บอกกูแล้วนะโอ้ยพี่แม่งไม่ต้องมาขิงหรอกโอ้โหพี่แพ้คนอื่นดิโถมึงมียุงหรือเปล่าฮะมึงมียุงหรือเปล่าอ่ะ <coughs> อะไรติดคอวะ แลดูจะเป็น <coughs> เอ้ยขิงติดคออ่ะ <coughs> ไม่มียุงนะโถเอ้ยอันนี้นี่ยังไม่รวมเรื่องของอะไรนะ ฟีนิกแมนนะสมมติว่าถ้าผมเนี่ย ใส่ฟีนิกแมนครับผมนะเขาจะฉกผมไม่ได้นะครับ บอกไว้ก่อนเพราะว่า skill มันจะทับกันทุกคนนะต่อให้ฉกได้มันก็จะแบบเขาเรียกว่าอะไรนะฟังผมก็ได้เปรียบอยู่ดีแหละเพราะว่าอะไรก็เพราะว่าฉันมียุงยังไงล่ะอาฮีฮีฮีโอ้ทำได้แค่ฉกไอ้เหี้ยเอ้ยสุดท้ายมันก็แพ้กูอยู่ดีนั่นแหละควายนะแต่ตอนนี้ผมต้องอมตัวละครไว้ก่อนนะผมนะโอเคใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ทุยลิ้นพันอยู่นะใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมหน่อยที่สำคัญกดปุ่มกระดิ่งข้างบนหน้าจอเป็นรูปสีน้ำด้วยครับคุณจะได้รับการแจ้งเตือนทุกการเคลื่อนไหวที่ผมลงคลิปอย่างแน่นอนผมขอตัวลากันนะผมนะผมขอแบบสวยสุขกับราชินีผมก่อนละกันนะส่วนไอ้พวกทาสอย่างพวกแกนะ ไปกับสติก่อนละปะ นะปาละบ๊ายบายจุ๊ม